ยินดีต้อนรับช่องที่จะพาคุณเข้าสู่โลกจินตนาการอันไม่มีที่สิ้นสุด หากพร้อมรับชมรับฟังกันแล้วขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องขอคนละหนึ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ตอนที่100ดินแดนแห่งแวมไพร์วีขณะกำลังขี่อยู่บนหลังค้างคาวแวมไพร์ที่กำลังมุ่งหน้าสู่อาณาจักรแวมไพร์โตเดียมก็มีความคาดหวังอย่างมาก ที่นี่โตเดียมต้องเต็มไปด้วยเงินทองและสมบัติแน่ๆเลย ความคิดของพวกชนชั้นสูง ฉันจะได้รางวัลตอบแทนเวลาที่ใช้ในการเลี้ยงดูโตริไหมนะ เป็นความหวังที่พองโต หลังจากไปถึงเมืองสวรรค์ เลวิส วีดก็จัดการอัศวินแห่งความตาย และทวงคืนถ้วยเฮเรราที่หายไปของโบสถ์เฟนยาแต่แทนที่จะได้รางวัล เขากลับได้รับภารกิจอื่นจากโบสถ์เฟนยาแทน ภารกิจคือการปราบปรามเผ่าแวมไพร์ในนามของเฟนยาและตามหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หายไปของโบสถ์เฟนยานั่นคือมงกุฎซาโกว่ากันว่าโตริเป็นหัวหน้าเผ่าแวมไพร์นั้น เป็นสัตว์ประหลาดประเภทบอสระดับ 400 และเป็นสมุนของเจ้าแห่งอันเดดบาคาร ส่วนวีดนั้น ตอนนั้นยังไม่ถึงระดับ 200 ด้วยซ้ำ พร้อมกับรอน อัลเวส เพียงคนเดียว เขาต้องปลดปล่อยนักบวชและพาลาดินทั้งหมดที่ถูกสาปให้กลายเป็นหิน ด้วยความพยายามอย่างกล้าหาญโตริและเผ่าของเขาจึงพ่ายแพ้ แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบแค่นั้น ในช่วงต้นของการต่อสู้กับกองทัพอมตะวีดได้ผจญภัยมากมายเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งพอที่จะอัญเชิญ และต่อสู้กับโตริเพื่อรับตำแหน่งนายของโตริ ตอนนี้ราวกับจะยอมรับวีดเป็นนายอย่างแท้จริง โตริได้เชิญวีดไปยังอาณาจักรแวมไพร์รางวัลจะต้องหอมหวานเหมือนน้ำผึ้งแวมไพร์รักของหรูหรา สมบัติ งานศิลปะที่สวยงาม ปราสาทอันงดงาม และสิ่งอื่นๆ โตเดียมจะต้องเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้ การที่พวกเขาได้รับเชิญไปยังสถานที่เช่นนี้ พวกเขาจะต้องอยู่ในความโปรดปรานของโตริแน่ๆ ขณะที่กำลังจินตนาการถึงสิ่งสวยงามเหล่านี้ วีและปาปี้ของเขาต่างประหลาดใจเมื่อค้างคาวแวมไพร์ที่พวกเขานั่งอยู่ดำดิ่งลงสู่พื้นดิน พวกเขาตกลงไปในรูใต้ดิน ลงไปในแม่น้ำที่ปนเปื้อน และไหลไปตามกระแสน้ำปวด พวกเขาว่ายขึ้นมาจากความลึก หายใจหอบ และมุ่งหน้าสู่ฝั่ง ด้วยความช่วยเหลือจากกลุ่ม กองชี่ รถเข็นของ มาปาน ที่เต็มไปด้วยเสบียงก็รอดจากแม่น้ำมาได้โดยไม่เสียหาย เมลอน ถามว่าเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เพนส่ายหัวขณะตอบ แม้เขาจะไม่แน่ใจนักเพราะไม่เคยมีใครเคยมาเหยียบพื้นที่นี้มาก่อน เช่นกัน วีดก็นึกอะไรไม่ออก เราน่าจะอยู่ในโตเดียมนะ โตริสัญญาไว้นี่นา การเชิญชวนจะต้องเป็นอาณาจักรแวมไพร์โตเดียม อย่างแน่นอน ชนชั้นสูงแห่งรัตติกาลที่อาศัยอยู่ในอาณาจักรแวมไพร์ผู้ครอบครองภูเขางานศิลปะโบราณ และอัญมณีที่กองสูงเสียดฟ้า พร้อมกับหญิงงามที่หายากบนโลกใบนี้ ดินแดนแห่งคำสัญญาแห่งนี้เข้าถึงได้เพียงครั้งเดียวทุก3 เดือน และเป็นที่อยู่อาศัยของค้างคาว และสัตว์ฟันแทะหลายร้อยล้านตัว โดยมีผู้ปกครองคือแวมไพร์ล้อมรอบด้วยความมืดมิดชั่วนิรันดร์บัดซบ หลังจากที่ค้างคาวแวมไพร์พามาปล่อยอย่างกระทันหัน ปาปี้ก็เดินเลียบฝั่งแม่น้ำที่น่ารังเกียจไหลไปตามกระแสน้ำขุ่นใต้ดิน เพนซึ่งเดินนำหน้าในฐานะหน่วยสอดแนมของปาร์ตี้ถามว่าเราจะสามารถย้อนรอยกลับไปเมตราต้าได้ไหมถ้าไปตามกระแสน้ำกลับไปเมตราต้าทางนั้นไม่ได้หรอกวีตอบหลังจากคิดทบทวนมันไม่ได้อยู่ใกล้บริเวณดินแดนนี้เลยแม่น้ำในดินแดนนี้สกปรกมากฝั่งแม่น้ำโดยรอบปนเปื้อนจนแทบจำไม่ได้แทนที่จะเป็นสีเขียวชอุ่มที่พวกเขามักเห็นพวกเขากลับเห็นเพียงพืชที่เหี่ยวเฉาและทรายสีเทากบที่ผุพังไหวไปมาเมื่อลมพัดผ่านใบไม้ความหนาวเย็นที่น่าขนลุกราวกับถูกส่งมาจากท้องฟ้ามืดครึ้มของโตเดียมทิวทัศน์นี้ไม่เหมือนเมตราต้าเลยแม้แต่น้อยนั่นหมายความว่าเรามาถึงอาณาจักรแวมไพร์แล้วใช่ไหมเพนถาม ไปดูกันให้แน่ใจก่อนดีกว่าอัญเชิญแวมไพร์โตริวีพยายามอัญเชิญโตริเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ไม่มีการตอบสนองจากโตริวีดดดลมแรงขึ้นไม่มีใครเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันว่าทำไมโตริถึงอัญเชิญไม่ได้เพนพูดอย่างลังเลว่าวีดนินเราถูกหลอกให้เป็นคนโง่หรือเปล่าไม่หรอกวีดอยากจะเชื่อโตริความรู้สึกคงเหมือนถูกยิงเข้าที่ท้ายทอยแม้ว่าทุกคนจะมีความคิดคล้ายกันแต่วีดนินวิวนี้แตกต่างจากที่เราคิดไว้มากโตเดียมต้องเป็นที่ที่ดีไม่น่าจะอยู่ใกล้แม่น้ำที่ปนเปื้อนแบบนี้จุลภาคเพนชี้ให้เห็นโตเดียมที่พวกเขาจินตนาการถึงความจริงนี้ตรงกันข้ามกับอาณาจักรแวมไพร์ที่ควรจะเต็มไปด้วยความสง่างามและความหรูหรากองทองสูงเสียดฟ้าที่นี่เป็นเพียงดินแดนที่รกร้างว่างเปล่ามีแต่แม่น้ำที่ปนเปื้อนและท้องฟ้าที่มืดครึ้มไม่จริงน่านี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาหมายถึงวีดยังคงปฏิเสธและโต้ตอบเมื่อนึกถึงสิ่งที่โตริพูดมันบ่งบอกว่าเป็นรางวัลบางอย่างแต่สิ่งนี้แทบจะเรียกได้ว่าไม่ใช่ของขวัญเลยไม่มีทั้งพระอาทิตย์และดวงดาวลมที่พัดผ่านมีกลิ่นเหมือนท่อสนิมอาณาจักรแวมไพร์แตกต่างจากที่พวกเขาจินตนาการไว้โดยสิ้นเชิงเซเฟอร์ในที่สุดก็พูดขึ้นว่าตัวละครเฮงซวยอีกตัวจุลภาคโดนรังแกตลอดนี่คงเป็นการแก้แค้นสินะจุลภาคคำพูดของโรมูนาแทงทะลุอกของวีดเหมือนคมเขี้ยวของสุนัขกัดแต่การโจมตีที่สร้างความเสียหายมากที่สุดมาจากคำพูดไร้เดียงสาของซูกาถึงเราจะมาถึงที่นี่แล้วแต่ก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นเลยเหรอเพื่อแลกกับการเลี้ยงดูโตริเขานึกว่าจะเป็นการเดินทางที่น่ารื่นรมแต่เขาไม่ได้พิจารณาถึงความเสี่ยงและมาโดยไม่มีไกด์วีดพยายามรวบรวมกำลังใจที่ตกต่ำลงไปที่พื้นแล้วอาณาจักรทองของฉันล่ะจนถึงตอนนี้เขายังไม่เคยโชคดีพอที่จะได้พักผ่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาต้องเผชิญกับความทุกข์ทรมานมากมายตลอดการเดินทางแม้จะมองสถานการณ์อย่างใจเย็นการเดินทางที่น่ารื่นรมไปยังโตเดียมอาจไม่เป็นอย่างที่เห็นเมื่อพิจารณาระดับของโตริประกอบกับเวลาที่เขาเคยรับใช้โดยตรงภายใต้บาคารการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสัตว์ประหลาดประเภทบอสระดับ 400 ในช่วงเวลา1 ปีดูเหมือนจะไม่น่าเป็นไปได้ดูเหมือนจะไม่เป็นอย่างที่คิดที่นี่อันตรายมากและเรายังไม่พร้อมแน่นอนหากสัตว์ประหลาดที่นี่มีระดับใกล้เคียงกับโตรินี่จะไม่เหมือนการผจญภัยครั้งไหนๆก่อนหน้านี้ความคิดนี้ทำลายความคาดหวังและจินตนาการของวีตั้งแต่นี้เป็นต้นไปการเอาชีวิตรอดคือสิ่งสำคัญสูงสุดกฎของตัวเทียมอาณาจักรแวมไพร์คือแม้ว่าคุณจะตายเพียงครั้งเดียวคุณก็จะถูกโยนกลับไปยังโลกเบื้องบนนี่ถือเป็นการลงโทษที่ร้ายแรงแม้กระทั่งถูกห้ามในทวีปเวอร์ไซน์บนทวีปนี้คุณสามารถตายได้หลายครั้งโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกแบนแต่ที่นี้ในอาณาจักรแวมไพร์คุณมีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เนื่องจากรูปร่างของคุณไม่เหมือนแวมไพร์การตายในตัวเทียมหมายถึงการเกิดใหม่ทันทีนอกอาณาจักร การเนรเทศโดยสิ้นเชิง โอกาสที่ได้มายากเช่นนี้ไม่ควรถูกทิ้งขว้าง เนื่องจากคุณไม่รู้ quest ที่ถูกต้องที่คุณควรจะทำในทวีปเวอร์ไซน์ดวงตาของวีดก็เย็นชาลง ไม่ว่าจะเป็นตัวเทียม หรือที่ไหนก็ตาม ฉันจะไม่ถอย เงิน จะเอาเงินเยอะๆ ลองนึกถึงหม้อใหญ่ในคาสิโน ศาลเจ้าที่กองสูงตระหง่านที่เตือนมนุษย์ถึงความปรารถนาที่ลึกที่สุด ความหลงใหลในเงินทอง เหมือนผีเสื้อที่บินเข้าหาเปลวไฟโดยเสี่ยงต่อการเอาชีวิตรอด การมุ่งไปสู่มันก็เหมือนอาหารสำหรับความปรารถนา นี่เป็นความเสี่ยงมากเกินไปหากม็อบมาถึง วิกฤตการณ์จะเกิดขึ้นหากเป็นเช่นนั้น ความหวังที่พรั่งพรู อย่างไรก็ตาม ความหวังเหล่านี้จะพังทลายลงหากความกลัวของวีดเป็นจริง ในตัวเทียม วิกฤตนี้อาจหลีกเลี่ยงได้หากเขาอยู่คนเดียว แต่ตอนนี้เขามีเพื่อนร่วมงานจำนวนมากอยู่ด้วย เราอยู่ที่ไหน และจะไปไหนต่อ แล้วทางกลับของเราล่ะ เสียงทุ้มของกอมชี่ 475 และกอมชี่ 503 ดูเหมือนจะสั่นสะท้าน ถูกพามายังสถานที่ที่หวังจะได้เห็นแวมไพร์แต่กลับมาถึงสถานที่ซุ้มที่ไม่คุ้นเคย หนอ จุดนี้ หากพวกเขาได้เห็นสัตว์ประหลาด พวกเขาคงจะกลัวเกินกว่าจะต่อสู้ ด้วย quest หรือการผจญภัยที่ไม่รู้จักในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ความรู้สึกก็เหมือนคนตาบอดที่ถูกผลักลงแม่น้ำ ไม่เพียงแต่ความกลัวเท่านั้น แต่ความสับสนที่มาพร้อมกับมันก็เป็นวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่ แม้ว่าวีดจะมีวิธีแก้ปัญหาง่ายๆก็ตาม มากินกันววววววหิวข้าว ทุกคนอยากกินกิมจิ ขออะไรอร่อยอร่อยหน่อย ชอบของหวานของหวานอย่างช็อกโกแลต มีวิปครีมด้วยก็ไม่เลว ใครบ้างไม่อยากกินเนื้อด้วยล่ะ เครื่องดื่มที่นี่ก็ไม่เลวเลยนะ ทันใดนั้นความประหม่าที่เคยปกคลุมปาร์ตี้ก็จางหายไป ด้วยใบหน้าที่มีความสุข พวกเขาเลียนแบบหมูหน้าอ้วนตุ้ยนุ้ยทุกคนเป็นเช่นนั้น และในฐานะหมู อาหารคือหัวข้อหลักในตอนนี้ แม้ว่าอาจารย์เองจะไม่แสดงความปรารถนา แต่ความคิดเห็นของพวกเขาก็ไม่แตกต่างกัน ดูเหมือนกอมชี่3กอมชี่4กอมชี่5จะพอใจ คุณจะทำอาหารแบบไหน การรอคอยมันน่าเบื่อนะ แต่ต้องอดทนเพื่ออาหารอร่อยอร่อย อาหาร เครื่องดื่มววววววซีชวี คร่ำครวญออกมา โอ้พระเจ้า ถ้าทุกคนเป็นเหมือนคนพวกนี้ ฉันคงตกงานแน่ วิทยานิพนธ์ทั้งหมดของเธอเกี่ยวกับการวิเคราะห์ทางจิตวิทยาเกี่ยวกับความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์จะต้องถูกทิ้งไปหากมนุษย์ทุกคนเรียบง่ายเหมือนคนตรงหน้าเธอ การตกสู่ห้วงนรกเพียงเพื่อจะกินหมูนั้นไม่ใช่ธรรมชาติของมนุษย์เช่นกัน แต่มีความหวังอยู่บ้างในความสิ้นหวังเหล่านี้ที่ทำให้ซีชวีไม่เสียสติ เพน เซเฟอร์ และเมลอนเป็นคนธรรมดา และต่างก็กังวลกับสถานการณ์นี้ เพนถามเซเฟอร์ด้วยท่าทางจริงจังว่า มื้อนี้มีอะไรบ้าง ของที่เราได้ในโตเดียมใช้เป็นส่วนผสมได้ไหม แน่นอน เป็นไปได้ วานยอง ตบมือด้วยความดีใจอย่างที่สุด วีดนิมทำอาหารเก่งมาก เราไม่ต้องกังวลอะไรเลย จุลภาค ซีชวีก็กังวลอีกครั้ง พวกเขาก็ไม่ปกติเหมือนกัน ตามที่เขียนไว้ใน พาร์ทก่อนเข้าเกม การที่จะเป็นหนึ่งในวีรบุรุษที่ต้องเผชิญกับอันตรายจากการสำรวจดินแดนที่ไม่รู้จัก ต้องมีคุณสมบัติผู้นำสูง การไม่ยอมแพ้เมื่อเผชิญกับวิกฤตแสดงให้เห็นถึงเจตจำนงของจิตใจ จิตวิญญาณที่ไม่มีใครเทียบ มิตรภาพที่ไม่มีใครเกิน มีความเฉลียวฉลาด และเด็ดขาด สิ่งเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งในการสำรวจอาณาจักรแวมไพร์อย่างไรก็ตาม ข้อสรุปที่ได้หลังจากเฝ้าดูวีดในช่วงเวลานั้นคือ เป็นการยากที่จะจับคู่เขากับตำแหน่งวีรบุรุษ ซีชวีถอดใจ และพูดว่าเขาเป็นผู้นำอาจเป็นเพราะระดับ แต่พวกกอมชี่ และฉันก็คงจะเทียบระดับเขาได้นะ ซีชวีก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น หลังจากเวลาผ่านไป วีดก็ยกอาหารออกมา ซุปซาร่า ซุปเต่า วัสเจรี พวกเขานำส่วนผสมมาเพียงพอตั้งแต่ก่อนออกจากเมตราค่า เพียงแค่ต้องปรุงเท่านั้น ส่วนผสมในนี้คือซาร่า และอาหารจานนี้สื่อถึงการเติบโต คุณรู้ไหมว่าตอนกลางคืนคุณต้องคลานสี่ขาขอให้มันฟื้นคืนชีพเหมือนเต่า แต่พอคุณมองลงไปมันก็ยังหดตัวเหมือนเต่าอยู่ดี นี่จะช่วยฟื้นฟูความกระปรี้กระเปร่าของผู้ชายได้อย่างสมบูรณ์ คึกคึกคึกวีดเริ่มโมอาหารตรงหน้าเขา เมื่อจบการนำเสนอที่น่าสนใจ เสียงหัวเราะดังลั่น หลังจากผ่านไป1 ปีในฐานะช่างแกะสลัก เขาได้เรียนรู้วิธีการโฆษณาชวนเชื่อ และการแสดงความมั่นใจเป็นสิ่งจำเป็น การเป็นพ่อครัวก็เหมือนกัน กฎคือ อาหารอร่อยจะอร่อยยิ่งขึ้นไปอีกถ้าคุณให้พวกเขาได้ลิ้มลองก่อน ความมั่นใจจากเชฟเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อเพิ่มประสบการณ์ โอ้โห เยี่ยมไปเลย กอมชี่ทุกคนรีบตรงเข้าแย่งซุปซาร่าของพวกเขา แม้ว่าพวกเขาควรจะคำนึงถึงความเป็นไปได้ที่จะขาดส่วนผสมในอนาคต แต่พวกเขาก็ไม่ทิ้งซุปแม้แต่หยดเดียว อื้อหือ สุดยอด พวกเขาอร่อยอร่อยกับซุปกันอย่างเต็มที่ พวกเขากินคนละ 3 ชาม แม้แต่ในสถานที่ที่น่ากลัวอย่างอาณาจักรแวมไพร์ก็ไม่ได้ทำให้ความอยากอาหารของพวกเขาลดลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีการกล่าวถึงคำว่าฟื้นฟูความกระปรี้กระเปร่า แม้ว่าเพนและเซเฟอร์จะไม่ได้พูดคุยกันเรื่องนี้ แต่พวกเขาก็กินซุปเต่าอย่างขยันขันแข็ง ทานให้อร่อย น่าจะไม่เหลือแม้แต่หยดเดียว เมลอนคือคนต่อไปที่ถูกกระตุ้น โดยคิดถึงมุมมองของผู้หญิง คำพูดของวีดก็แตกต่างออกไป คล้ายกับอายุยืนของเต่า ซุปซาร่าจะหยุดกระบวนการแก่ชราของผิวได้ 20 วัน ขอเถอะ เร็วๆเลย ขอเยอะๆเลยค่ะ วีดนิม ไอรีน และโรมูน่าแทรกขึ้นมา ส่วนซูกานันยังเด็กเกินกว่าจะสนใจเรื่องการดูแลผิวพรรณ แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ว่ากระบวนการแก่ชราจะหยุดลง 20 วันจริง หรือไม่หากกินเข้าไป เพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะบอกได้เป็นอย่างอื่น แต่การดูแลตัวเองทุกวันตลอดทั้งปีจะได้รับรางวัล แม้ว่าคุณจะรู้สึกเหมือนถูกหลอก ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะไม่พอใจกับสถานการณ์นี้ เนื่องจากเด็กสาวใช้เวลาอยู่ใน Royal Road มากเกินไป การใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญรองลงมา แม้ว่าเด็กสาวจะลังเลก็ตาม ราวกับว่าเขามองเห็นความสงสัยของพวกเธอ วีดก็กระตุ้นคำพูดของเขาเป็นครั้งสุดท้าย กินทันทีที่เสิร์ฟนะ จำเป็นมาก ถึงจะเห็นผล พูดแล้ว เด็กสาวก็กินอาหารอย่างตะกละตะกาม อย่างไรก็ตาม มาปานรู้ความจริงอันน่าสยดสยองเบื้องหลังงานเลี้ยงนี้ ในช่วงที่ไปซื้ออาหาร แม้ว่าจะเป็นหน้าที่ของมาปานซึ่งเป็นชนชั้นพ่อค้าที่จะจัดหาอาหาร และจัดการการขนส่งสินค้าในระหว่างการเดินทาง แต่เป็นหน้าที่ของวีดที่จะตัดสินใจเลือกส่วนผสมเนื่องจากเขาเป็นคนทำอาหารส่วนใหญ่ และรู้ว่าจะเลือกอะไรเพื่อให้ทุกคนได้ส่วนแบ่ง ซาร่า 17 ตัวพอไหม วีดพยักหน้าอย่างลึกซึ้ง ครับ เป็นวัตถุดิบทำอาหารขั้นสูง แต่ละตัวราคา 3G G เท่ากับทอง เราเลยไม่มีสิทธิ์กินมันมากเท่าที่เราต้องการ แต่เมื่อพิจารณากลุ่มที่เราไปด้วย พวกมันพอสำหรับคน 500 กว่าคนไหม อาจจะแม้จะมีฝีมือการทำอาหารของวีดนิม ผมก็สงสัยว่าการเสิร์ฟซาร่า 17 ตัวให้กลุ่มนี้พร้อมกับกอมชี่จะเป็นเรื่องยาก การทำซุปซาร่าไม่เพียงแต่ยากเท่านั้น การจัดหาให้เพียงพอโดยไม่ให้ใครตกหล่นก็ยากยิ่งกว่า วีดหัวเราะอ่อนๆ การเก็บซาร่าสดๆก็ยากเหมือนกัน บางทีจำนวนนี้ก็โอเคแล้ว ใช่ มันจะโอเคเหรอ เราน่าจะโอเคในวันแรกในอาณาจักรแวมไพร์และกินมันในวันที่สอง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจออันตรายระหว่างทาง หรือไม่ แต่ถ้าเก็บไว้นานเกินไปประสิทธิภาพของซาร่าจะลดลง งั้นก็ควรซื้อซาร่าเยอะๆ ไม่ ฮะ ถ้าเราทำอย่างนั้น แล้วเราจะทำยังไงกับส่วนเกินที่เราไม่กิน จุลภาค วีดเริ่มเทศนาเหมือนเขาเป็นเชฟมืออาชีพ กำไรของอาหารชั้นสูงนั้นทรมานมาก การทำมากเกินไปไม่เหมาะ และการลงทุนในส่วนผสมมากเกินไปก็ไม่แนะนำ แต่ที่แย่กว่านั้นคือปล่อยให้อาจารย์เผชิญกับบทลงโทษความตายโดยไม่มีอาหาร หรือให้พวกเขาจ่าย 5G ต่อมื้อ ไม่ครับ ทางเลือกเหล่านั้นยากเกินไป กลุ่มกอมชี่โดยทั่วไปค่อนข้างจน เนื่องจากเงินที่พวกเขารวบรวมได้ถูกนำไปใช้ในการเปลี่ยนอาวุธ หรือลงทุนในอุปกรณ์ และแทนที่จะล่าม็อบเพื่อไอเทม พวกเขาฆ่าตัวหนึ่งแล้วไปตัวต่อไปทันทีเพื่อแข็งแกร่งขึ้นโดยไม่สนใจของดอนอบ ความตื่นเต้นอยู่ที่การล่า ยิ่งท้าทายมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งสนุกกับเกมมากขึ้นเท่านั้น ดังนั้นการที่พวกเขาจะมีเงินพอที่จะจ่ายค่าอาหารจึงเป็นเรื่องที่ยากลำบากในตัวของมันเอง ระหว่างโทษประหารกับอาจารย์ ควรให้อาจารย์กินดีที่สุด ดังนั้นเราควรหาส่วนผสมราคาถูกที่หาได้ง่ายๆ แต่เรามีซาร่าแค่ 17 ตัว หมายความว่าเราจะทิ้งคนจำนวนมากไว้เบื้องหลัง อาจจะมีวิธี ราคาปลาพอลล็อกลดลง หรือยัง ราคาของมันลดลงอย่างมากจากราคาเดิม ซื้อมา 2,000 จำนวน ฉันจะทำซุปซาร่ากับปลาพอลล็อก รสชาติจะไม่ต่างกันเหรอ เอาเครื่องเทศ เครื่องปรุง และสีผสมอาหารเท่าที่คุณจะหาได้มาให้หมด ซุปซาร่าปลอม และส่วนผสมหลักของมันคือปลาพอลล็อก ดวงตาของมาปานหมุนควางอย่างมาก เมื่อมโนธรรมของเขาได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ผมคิดว่าผมไม่ได้ซื้อนะ มาปานหมายถึงเขาไม่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ วีบตอบเพื่อขจัดความกังวลของมาปาน ไม่มีส่วนที่เติมไม่เต็มในขนมทายากิหรอกหน้า วีบหมายถึงตั้งแต่พวกเขาเริ่มคุยเรื่องนี้ พวกเขาก็ร่วมมือกันแล้ว จุลภาค งานเลี้ยงจบลงแล้ว และระดับพลังงานของปาร์ตี้ก็เพิ่มขึ้น ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากความแข็งแกร่ง และความมีชีวิตชีวาที่เพิ่มขึ้นจากอาหารของวี และผลกระทบก็ยิ่งสูงขึ้นด้วยความชำนาญขั้นสูงของเขา คนหนึ่งสามารถทำอาหารจากสูตรอาหารที่ได้รับได้ แต่ก็คงจะไม่มีรสชาติแบบโฮมเมด การทำอาหารด้วยเครื่องมือชนิดใดก็ตามคงไม่สามารถเทียบได้กับพื้นฐานของเครื่องมือทุกอย่าง นั่นคือมือ วีทำทุกส่วนของงานเลี้ยงด้วยมือของเขาเอง ตั้งแต่ส่วนผสม และมันก็คุ้มค่าอย่างยิ่งจากมุมมองของปาร์ตี้ของเขา ไอรีนเข้ามา ฉันชอบอาหารของวีดนิมมากเลยค่ะ แต่การทำทุกอย่างด้วยมือเปล่า มันไม่ลำบากเหรอคะ ทำแบบนั้นจะอร่อยขึ้น ไอรีนเห็นด้วย วีดยังผสมเครื่องปรุงด้วยมือด้วยซ้ำ และดูเหมือนว่าการทำเช่นนั้น ผลลัพธ์จะยิ่งยอดเยี่ยมมากขึ้น ไอรีนพูดอย่างอายๆว่า แต่คุณล้างมือครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ แน่นอนว่าคำถามนี้เป็นเรื่องตลก แต่วีดให้คำตอบอย่างจริงจังว่า เมื่อเดือนที่แล้ว หรืออาจจะ2 เดือนก็ได้ ฉันจำไม่ได้จริงๆ จุลภาค ไอรีนที่พูดไม่ออก เริ่มน้ำตาไหล อื้อหือ ซุปซาร่าอร่อยมาก เหมือนที่เคยกินมาก่อนเลย ฉันอยากกินแบบนี้อีกครั้งในภายหลัง ได้เวลาผจญภัยแล้ว กอมชี่ผู้บริสุทธิ์ยินดี ส่วนมาปานกับไอรีนก็คุยกันเงียบๆข้างๆ มาปานนิม ส่วนผสมอื่นที่ใช้กับซาร่ามีอะไรบ้างคะ จริงๆแล้ว ผมแลกของที่เราเก็บมาได้หลายอย่างแล้วก็ยังขาดอยู่ครับ เราก็ให้เงินคุณไปแล้วนี่คะ เพนแทรกขึ้นมา เขาร่วมกับไอรีน และซูกามอบทองที่พวกเขารวบรวมได้ให้มาปาน ในความคิดเห็นของวีดนิมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เขาบอกให้ซื้อเยอะๆแล้วนำไปขายต่อเพื่อทำกำไร นั่นคุณหมายความว่าเงินทั้งหมดถูกใช้ไปกับส่วนผสมเหรอคะ นั่นมันมากเกินไปสำหรับส่วนผสม ใช่ครับ มันถูก แต่คุณได้มาจากไหน ในตรอก ตรอก มาปานเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วก็ออกมาจากความลังเลใจ พูดว่า ง่ายกว่าที่จะเชื่อว่ามันมาจากจีน อาร์ตไอรีนน้ำตาไหลท่วมท้น แม้ว่ารูปลักษณ์ของอาหารจะดูน่ากิน แต่การรู้ส่วนผสมจริงๆอาจทำให้คุณไม่อยากกินอาหารเหล่านั้นไปตลอดกาล วัตถุดิบที่พวกเขาได้มานั้นใกล้หมดอายุแล้ว พวกเขาได้อะไรก็ตามที่คุณภาพเกรด3หรือเกรด4ในราคาถูกสุดๆแล้วก็โยนใส่เกวียนไป อย่างไรก็ตาม ซาร่าที่ผสมอยู่ในจานกับของไร้สาระอื่นๆกลับทิ้งรสชาติที่น่าพึงพอใจไว้ เหมือนจะล้างสิ่งสกปรกออกไป ในที่สุดหลังจากกินข้าวเสร็จ การผจญภัยก็เริ่มขึ้น วีบให้ทุกคนมารวมกันที่เดียว เซรุเรือง เสียงกอมชี่409ชักดาบออกมา คึกคึกคึกในที่สุดก็ถึงเวลา กอมชี่15หัวเราะเสียงดัง แวมไพร์สกปรก ฉันจะฟันแกเป็นชิ้นชิ้นดวงตาของกอมชี่ทุกคนเปลี่ยนไป พวกเขากำดาบอย่างไม่ใส่ใจ ไม่มีท่าทีสั่นคลอนเลยแม้แต่น้อย ความคิดของพวกเขาสลับไปพร้อมที่จะตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ จิตวิญญาณนักสู้สูง พวกเขาไม่กลัวศัตรูที่แข็งแกร่งอีกต่อไป ถ้ามีใครมา พวกเขาก็จะได้รับเกียรติที่จะพุ่งเข้าต่อสู้โดยตรง นี่คือวิถีของกอมชี่ผู้ถือดาบ เซเฟอร์พยักหน้าอย่างเงียบๆ วีบทำได้ดีที่เชื่อใจคนเหล่านี้ มันอันตรายอย่างยิ่งในอาณาจักรแวมไพร์เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกสำหรับทุกคน อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น อุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งในดินแดนนี้ พวกเขาไม่มีข้อมูลมาก่อนเกี่ยวกับดินแดนนี้ ดังนั้นพวกเขาจะต้องแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวเอง ถูกบังคับให้เดินผ่านที่นี่ด้วยตัวเอง และไม่มีทางเลือกอื่น แม้ว่าพวกเขาจะเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาแล้วในทวีปเวอร์ไซน์ซึ่งพวกเขาต้องปรับตัวผ่านการลองผิดลองถูกเพื่อที่จะเติบโต แต่การตายในอาณาจักรแวมไพร์หมายถึงการถูกขับไล่ออกจากที่แห่งนี้ ห้ามทำผิดพลาด ต้องตื่นตัวอย่างสูง เผชิญหน้ากับความเสี่ยงทั้งหมด และต้องรับมือกับความยากลำบาก นี่คือนโยบายที่กอมชี่ยึดถือปฏิบัติ พวกเขาผ่านความยากลำบากมามากมาย และมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านการพุ่งเข้าใส่ก่อน ราวกับว่าพวกเขาสัมผัสได้ถึงความเสี่ยง อารมณ์ก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน จากสมาชิกคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่ง พลังออร่าของพวกเขาก็ยิ่งทวีคูณ ดินแดนที่ไม่รู้จัก กอมชี่ไม่แสดงความกลัวเลยแม้แต่น้อย เพนยิม ฉันก็พร้อมแล้ว ซูกาก็กำหมัดแน่น ไปกันเลยไหม ฉันพร้อมแล้ว เป็นสถานที่ที่อันตรายอย่างแน่นอน แต่การมีสหายร่วมเผชิญความเสี่ยงด้วยกันจะทำให้คนหนึ่งมีความมั่นใจที่จะผ่านพ้นไปได้ คล้ายกับการผจญภัยในเลวิอัส พวกเขามีความเชื่อมั่นในกันและกันอย่างเต็มที่ วีดเดินไปหากอมชี่และพูดว่าเราน่าจะอยู่ในดินแดนแวมไพร์ครับเนื่องจากผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมหวังว่าอาจารย์จะเข้ามาควบคุมและนำกลุ่มครับกอมชี่ส่ายหัวเบาๆฉันไม่ค่อยรู้เรื่องที่นี่หรอกดังนั้นฉันจะไม่เข้าใจลักษณะของม็อบหรอกนะฉันเชื่อว่านายนำดีที่สุดนายมีทักษะการผลิตต่างๆที่จำเป็นอย่างยิ่งดังนั้นนายอยู่ข้างหลังและคอยกำกับการเคลื่อนไหวของเราแต่ผมไม่อยากเสี่ยงให้พวกอาจารย์ต้องเจอบทลงโทษความตายไม่ใช่นายต้องรับผิดชอบหรอกมันดีที่สุดที่จะให้คนที่มีความรู้มากกว่าคนอื่นนิดหน่อยคอยดูแลให้พวกเราส่วนใหญ่รอดชีวิตกอมชี่สองก็ช่วยเสริมนายนำดีที่สุดดีกว่าพวกเราทุกคนวีดหันไปทางกอมชี่3กอมชี่4และกอมชี่5พวกอาจารย์ในฐานะอาจารย์ใหญ่และอาจารย์ผู้สอนจะยินดีไหมครับยินดีแล้วแต่นายเลยกอมชี่5ตบไหล่วีดเบาๆพร้อมกับคำพูดให้กำลังใจเรามาที่นี่ก็เพราะนายเชิญมาเองอย่าแบกรับภาระหนักๆไว้คนเดียวเลยปล่อยวางซะเถอะเจ้าหนูกำลังใจที่จริงใจเมื่อต้องเผชิญกับบทลงโทษความตายวีดมองหน้ากอมชี่6ถึงกอมชี่505ใบหน้าที่เคร่งขรึมของศิษย์ทุกคนเผยรอยยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้าแทนที่จะโลภในอำนาจพวกเขากลับทุ่มเทความภักดีอย่างเต็มที่ต่ออาจารย์ในมุมมองของซูกาไอรีนและโรมูนานี่เป็นภาพที่ยอดเยี่ยมที่แสดงให้เห็นถึงความหลงไหลในใจของชายชาตรีเท่จังเลยฉันยิ่งหลงรักพวกเขามากขึ้นแล้วการมีกอมชี่นิเมตอยู่ด้วยเป็นเพื่อนที่ดีจริงดีจริงแม้ว่าซีชวีจะมองพวกเขาจากมุมมองที่แตกต่างออกไปก็เพื่อให้ทั้ง5อาจารย์ยอมตกลงแลกกับอาหารอร่อยๆแล้วก็รู้ว่าศิษย์จะติดตามอาจารย์ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความคิดสร้างสรรค์อย่างวีกอมชี่คนอื่นๆมีบางสิ่งที่ค่อนข้างแตกต่างออกไปวีก็ส่วนวีแต่พวกเขากลัวอาจารย์อย่างมากระหว่างการฝึกพวกเขาถูกบังคับให้ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ทุกครั้งใกล้จะตายทุกวันถ้าพวกเขาพูดอะไรไปพวกเขากลัวว่าจะต้องเผชิญความตายอย่างรวดเร็วและกระทันหันในอดีตหลังจากกอมชี่3ตายพวกเราถูกบังคับให้ฝึกตอนเช้าทุกวันติดต่อกัน3วันฉันแทบไม่ได้นอนเลยตอนที่กอมชี่5ถูกหนอนตัวหนึ่งฆ่าเขาฟันมันจนคุณแยกไม่ออกว่าเลือดใครเปื้อนกำปั้นของเขาแล้วเขาก็ลากซากศพมันไปทั่วอาจารย์กอมชี่ตั้งแต่คุณเข้าร่วมโรยโรอารมณ์ของคุณก็ดีขึ้นเรื่อยๆกอมชี่คนอื่นๆถือว่าวีดเป็นผู้นำปาร์ตี้นั้นเป็นเรื่องโชคดีวีดหันไปทางเพนนิมครับโปรดไปกับเมลอนนิมที่เนินเขานั้นเพื่อสำรวจบริเวณรอบๆหากคุณพบม็อบใดๆอย่าปะทะและรีบกลับมาหาเราแค่สำรวจเหรือครับได้เลยไปเดี๋ยวนี้เพนและเมลอนมุ่งหน้าไปที่เนินเขาด้วยกันด้วยสายตาของนักธนูที่มองเห็นได้กว้างกว่าใครๆพวกเขาสามารถสำรวจพื้นที่กว้างๆได้ในเวลาอันสั้นเพนและเมลอนกลับมาไม่มีสัตว์ประหลาดในบริเวณนี้ครับแต่ปัญหาคือพวกมันอาจจะซ่อนตัวจากสายตาของเราแล้วสภาพภูมิประเทศล่ะบริเวณรอบๆแม่น้ำถูกกั้นด้วยหน้าผาครับดังนั้นเราจึงสามารถไปได้เพียงทิศทางเดียวดูเหมือนจะมีทางเล็กๆอยู่ทางนั้นครับงั้นไปกันเลยหลังจากวีดตัดสินใจปาร์ตี้ก็เคลื่อนไปตามถนนอย่างกระวนกระวายใจหลังจากผ่านป่ากอมชี่ก็หันไปทางวีดและถามว่าวีดนายเคยจัดการกับแวมไพร์มาเยอะแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ถ้าโดนกัดจะเกิดอะไรขึ้นแวมไพร์ที่นี่ไม่เหมือนที่เราเคยได้ยินมาส่วนใหญ่พวกมันจะดูดพลังชีวิตและมานาของเราไปเติมเต็มของพวกมันดังนั้นเราควรระมัดระวังพวกมันมีจุดอ่อนไหม พวกมันมีพลังชีวิตและความแข็งแกร่งสูง และการโจมตีด้วยเวทมนต์ก็แข็งแกร่งมาก พวกมันไม่ใช้อาวุธ และว่องไวเหมือนหนู และแมลง แถมยังสามารถโจมตีในร่างค้างคาวได้ด้วย นั่นค่อนข้างน่ารำคาญนะ การป้องกันของพวกมันก็สูงด้วย และแวมไพร์ระดับสูงยังสามารถใช้เวทมนต์คำสาปหรือเวทมนต์ประเภทที่แข็งแกร่งกว่าได้ มันจะเป็นปัญหาใหญ่ถ้าเราเจอพวกมันแล้วไม่พร้อม พวกมันมีลักษณะอื่นอีกไหม ต่างจากม็อบง่ายๆอย่างสัตว์เดรัจฉาน โทรล และยักษ์ แวมไพร์มีความฉลาดสูงกว่ามาก พวกมันสามารถจัดการได้ดีพอ และรวมตัวกันเป็นเผ่าได้ ฮึม พวกมันทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ ฉันว่าอยู่ห่างๆจะดีที่สุดนะ ใช่ พวกเขาเดินต่อไปอีกประมาณ10 นาที ท้องฟ้าสีแดงเหนือพวกเขาก็ถูกบดบังด้วยฝูงค้างคาวจำนวนนับไม่ถ้วน สัญญาณของแวมไพร์ย้ำเตือนว่าอย่าผ่อนคลาย แวมไพร์สามารถเปลี่ยนร่างเป็นค้างคาวได้ คำพูดของวีเพิ่มความตึงเครียดเป็นพิเศษ เขากำดาบแน่นขึ้น พวกเขานั่งค้างคาวแวมไพร์จำนวนมากเพื่อเดินทางไปยังโตเดียม แต่ภาพตรงหน้าพวกเขานั้นมีมากเกินไป อย่างไรก็ตาม ค้างคาวไม่ได้โจมตี วีบใช้เวลาสักครู่เพื่อตัดสินใจ ก่อนที่เราจะไปต่อ ถ้าเห็นค้างคาว อย่าเพิ่งเข้าปะทะก่อน ให้ยกแขนขึ้นแล้วดูว่าพวกมันจะเข้ามาใกล้ หรือไม่ ท้องฟ้าเหนือพวกเขาก็เปลี่ยนไปเมื่อค้างคาวบินต่อไป และกระจัดกระจายไปฮึไม้ยมก มาปานหัวเราะเบาๆแม้จะยิ้มอยู่ แต่เหงื่อก็ไหลลงมาตามสันหลัง เขาจินตนาการว่าถ้าค้างคาวโจมตีจะเกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกที่พวกมันเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ และดูดชีวิตออกไปจากตัวคุณ ช่างเป็นจินตนาการที่ชัดเจนอะไรอย่างนี้ ได้ลิ้มรสการผจญภัยด้วย ไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทุกย่างก้าวที่พวกเขาก้าวไปทำให้พวกเขาเข้าใกล้การเผชิญหน้าโดยตรงมากขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกตื่นเต้นกับการผจญภัยอย่างมาก เพราะเขาเป็นคนแรกในชนชั้นพ่อค้าที่ออกจากทวีปและเผชิญหน้ากับดินแดนที่ไม่รู้จัก พ่อค้าเองก็สนุกกับเกมเหมือนกัน คึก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 กล้ามเนื้อของกอมชี่ก้าวเกรียงขึ้น เขาเป็นคนที่ตัวใหญ่ที่สุดในบรรดาคนอื่นๆ หลังจากฝึกฝนอย่างหนัก ไขมันในร่างกายของเขาก็กลายเป็นกล้ามเนื้อที่กระชับ และเขาก็กระหายการต่อสู้ เขากำลังหวังว่าค้างคาวจะเข้ามาใกล้เพื่อให้เขาทดสอบตัวเองได้ มาเลย เขากำดาบแน่น พร้อมสำหรับช่วงเวลานั้น ถ้าสถานการณ์เปลี่ยนไป เขาจะพร้อมที่จะเต้นรำท่ามกลางฝูงค้างคาวด้วยดาบของเขา และบางทีกอมชี่คนอื่นๆ ก็อาจมีความคิดคล้ายกัน แต่ค้างคาวก็ไม่มา แม้ว่าโรมูน่าจะเป็นคนแรกที่โจมตี เพราะเธอพร้อมที่จะร่ายมิลลิลิตโจมตีพวกมันหากค้างคาวเข้ามาในระยะ แต่พวกมันก็บินหนีไป ปาร์ตี้ของวีดยังคงเดินทางต่อไป ผ่านสันเขา และมาถึงเมืองขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง เมืองนี้ประกอบด้วยบ้านพักหรูหราหลายร้อยหลัง มีสวนขนาดใหญ่ และบางหลังก็มีน้ำพุเป็นของตัวเอง ถนนปูอย่างเรียบร้อย และรักษาความสะอาดอย่างดี โดยมีกำแพงที่ดูเหมือนจะทะลุผ่านไม่ได้ล้อมรอบเมือง